มาหาใครเหรอครับ
อ๋อ คือคือผมมาผิดห้องครับขอโทษทีนะครับ
เดี๋ยว แกตามอัคนีมาใช่ไหม ใครเป็นคนส่งแกมา
ไป หยุด โอ้โหอะไรเนี่ย เล่นลุงกันเลยเหรอ อ้าวแล้วหล่อทั้งคู่ด้วย
ฉันว่าแกน่าจะดีใจนะ โปรโมชั่นเนี้ย จัดพิเศษสำหรับแกคนเดียวเลย ไอ้หมอเนี่ยแหละ ที่มันเก็บกระเป๋าเงินยี่สิบล้านได้
อ๋อ พี่คนนี้เองหรอกเหรอ
อะไรอะไรพี่อะไรหน้าแกแก่กว่าฉันอีก
ไอ้นี่มันตลกนะ เฮ้ย ปากดีอย่างเงี้ย จับมันไปเผานั่งยางซะดีไหมวะคันนี้
เฮ้ยเฮ้ยพระเดช ฉันว่านะ ทุบหัวแล้วก็โบกปูนทับดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยไปไป แกสองคนเป็นไรเนี่ยโรคจิตเหรอซาดิสเหรอ
นี่ แกก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วนี่ว่าฉันไม่ได้คิดจะฆ่าแก ไม่นั้นทุกวันนี้แกก็คงเป็นผีไปนานแล้ว ฉันว่านะ เรามาเจรจากันดีๆดีกว่า เพราะว่าแกเนี่ย ก็กำลังหาที่มาของเงินในกระเป๋านั่นอยู่ไม่ใช่หรอ ว่าไง
เออก็ได้ สร้างมิตรดีกว่าสร้างศัตรูเว้ย แกสองคนมาใกล้ดิเดี๋ยวฉันจะบอกให้ มานี่ นี่ เฮ้ย บอกก็ได้เว้ยแต่ไม่ใช่วันนี้ <laughs> เอา ฉันมีเบอร์กันละมีอะไรฉันติดต่อกลับไป
มันเร็วจริงๆวะไอ้หมอนี่
น้ำค่ะ
เฮ้ยฉันไม่กินแล้วน้ำเนี่ยเอาน้ำมาให้อยู่ได้เอาเก็บไปไป
ค่ะ
โอ้ย เนี่ยคันนี้นะหายไปไหนก็ไม่รู้ ปล่อยฉันรออยู่ได้
คุณบานชื่นครับ
แล้วอัคนีนายหายไปไหนมาปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียวได้ยังไงฉันไม่ชอบนะ
พอดีผมไปซื้อหอยจ้อให้อะครับ เขาบอกว่าร้านนี้อร่อยที่สุดในดงเย็นเลยนะครับ นี่ ผมอุตส่าห์เข้าแถวให้มันก็เลยนานอย่างนี้แหละครับ แต่ ถ้าคุณบานชื่นโกรธเนี่ย เดี๋ยวผมเอาไปทิ้งก็ได้ไม่เป็นไร
โอ๊ยโอ๊ย ไม่ต้องเอาไปทิ้งหรอก ฉันไม่รู้นี่นายซื้อมาให้ฉัน
ชาเย็นครับจะได้ใจเย็น
ขอบคุณนะคะ
ครับ
งั้น เรารีบกลับกันเถอะค่ะ
ครับ
พ่อ นี่เราหาทุกซอกทุกมุมเลยนะไม่มีวี่แววพี่หมันเลยอะ เฮ้ยพี่หมันไปอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
ก็นั่นน่ะสิ ไปอยู่ที่ไหนนะ
นภัน ผมว่าถ้าเกิดหาในไร่ไม่เจอเนี่ยเราออกไปหาข้างนอกกันไหม
แล้วจะออกไปหาที่ไหน ดงเย็นนี่ไม่ใช่ที่เล็กๆนะเว้ย
เออ นี่เดินจนงูจะฉกตายไปแล้วเนี่ย เฮ้ย
พวกแกหากันดีไหมเนี่ย
ก็ไปด้วยกันอะ
ป้าชันครับ ปู่เป็นไงบ้างครับ
โอ้โหคุณทิวกว่าจะกล่อมให้พักผ่อนได้แทบแย่เลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะคุณทิวเจอพี่หมันไหมคะ
ไม่เจอเลยอะ
มันไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้คุณจะบา
ฮัลโหล ฮัลโหล นั่นใครครับ
พี่ทิว นี่หมันเองนะ
หมัน
ฮะพี่หมันเข้ามา
เฮ้ย เฮ้ย
หมันเหรอ หมัน คือ นี่หมันอยู่ที่ไหนอะ เป็นอะไรหรือเปล่าหมัน หมันบอกพี่มาว่าหมันอยู่ที่ไหนเดี๋ยวพี่จะไปรับ